ครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับ ขึง
ใจเสีย
ขึงเสือก แล้วก็ ว่าง ในถั่วจั่งซี้เฮ็ดจั่งใดต่อพ่อบัดนี้
เวลาพอ พอทุเรียนเกิดแล้วมันเกิดหญ้าขึ้นมาเฮาสิไถร่องนี่
ครับ
มันสิไปกบ ตรงนี้ที่นี่ก็ไถมามันสิกบต้นบักทุเรียนแล้วก็หญ้าสิบ่ได้เกิด
อันนี้ก็บักขานสิ่งคือกันบ่ครับ
การทิ้งคือกันตอนตอนเอาหญ้า
โอ้ อันนี้ก็ได้ เม็ดพันธุ์
นี่คือกันนี่ล่ะ
อันนี้พันธุ์ของแม่ลำไย
ใช่
ครับ เป็นจังไดครับคุณภาพพันธุ์
ดีอยู่ครับ
ดีอยู่โอ้เดี๋ยวซ้ำ
เพราะว่าเนามันบ่หลายบ่เนาอันนั้นมันบ่มันบ่มันบ่เต็มอ่ะนะ
ครับ
หมายถึงว่ามันสิกู้ก่อนกำหนดจังซี่
ครับ ปวดเอวบ่แม่
ปวดแน่อยู่เนี่ย
บ่ปวดที่อยู่ที่เนาะ ไปหยังเฮาคือบ่ เอาหลังตรงๆ มันโอ้มันบ่มันบ่ได้เหน็บมันบ่
มันมันมันบ่ซื่อว่าเฮาถิ่มลงมันสิ ปวดเด้
โอ
เพียง้จังให้เหน็บหลายเสียเพียงบ่เอาลงเหน็บไปพร้อมเลย
ว่าคุณผู้เขาเขานั่น
สูตรไผสูตรมัน <laughs> อันนี้สูตรไหม
พอมันสิได้เฮ็ดนำกันมันสิแล้วเร็วนะ
เขาสิ เขาสิบ่ได้เฮ็ดเขาสิบ่ได้เฮ็ดนำ
อันนี้ว่างจังซี่เลย โอ้
วางไว้เฮาก็เหน็บ ตัวนี้ลงไปเลย
เหน็บเหน็บน้ำมันบ่ครับ
หมูดำๆนี่มันระวังให้ดีเด้อนี่นี่นี่บ่ต้องเอาใส่นี่นี่เห็นบ่นั่น
ดึกดึกถิ่มเลยมันเน่า
เห็นบ่
นี่ หมูนี่ใครอยู่นี่เฮาบีบเบิ่งมันสินั่นมีอยู่อยู่มีอยู่นี่
ครับ
อืมเสียง
อันนี้เฮากับ เมืองคุณภาพมันไปนำ
เฮาต้องเบิ่งเอาน้ำเฮ็ดไปน้ำเอาดีมันก็บ่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด
อืม
ถือว่าดีอยู่นี่ก็ได้
อืม
นั่นล่ะหมูดำๆเอาถิ่มออกถิ่มเลย โอ้แช่น้ำมือมันสิฮู้จักแล้วมันสิบีบง่ายมันสิหลวม
นี่นะเพิ่น
ไอ้หมูใดมันบ่เต็ม
เพิ่นก็ว่างเป็นแนวเป็นแนวสิ